สวัสดีครับผมก็มาต่อนะครับ คอลเลกชันสาวเรือนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เป็น สาวคนสุดท้ายนะครับผมก็ที่อยู่ในแก๊งนะครับ แก๊งนี้นะครับผม สามสาวนี้นะครับผมก็เธอเป็นคนสุดท้ายนะครับผม เธอมีชื่อว่าดูยาจินะครับผมเธอนะครับผมเป็นเรือรบสาวประจำกองเรือตอร์ปิโดที่สามนะครับผมเป็นรูมเมทนะครับผม นะครับก็คือเป็นรูมเมทกับสองคนนี้นะครับผมก็ นะครับเธอนิสัยเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะครับผม แล้วก็จะมีคำลงท้ายเธอจะชอบพูดคำลงท้ายด้วย โป้ยนะครับจนเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของเธอนะครับผมอันนี้นะครับตาม แอนิเมชันเนาะนะครับส่วนความสูงของโมเดลเนี่ยนะครับผมก็ ของฟิกเกอร์เนี่ยนะครับผมก็ สูงนะครับ อันนี้ก็ประมาณยี่สิบเซนเหมือนกันนะครับผม ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบเซนนะครับ นี่นะครับ นี่คร่าวๆก่อนนะครับ ครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นฐานหกเหลี่ยมเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นฐานหก แก๊งนี้ก็จะเป็นแก๊งสีน้ำเงินนะครับผมฐานสีน้ำเงินนะครับนี่นะครับก็ ใสนะครับผมไม่ทึบนะครับไอตัวฐานเนี่ยนะครับผม ก็เป็นงานแท้นะครับนี่เป็นงานแท้นะครับ นะครับ ก็ เธออยู่ในชุดกะลาสีนะครับผมกระโปรงสั้นนะครับผมแล้วก็เสื้อนะครับ สีออก ดำสีออกเทาดำประมาณนี้นะครับผมแล้วก็แถบ สีขาวนะครับผมแล้วก็มี ตัวที่เป็นขีดสีแดงอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่เป็นสีขาวเป็นสีแดงนะครับอันนี้ก็ ถือปืนท่านี้ก็ถือปืนอยู่นะครับผม ถือปืนเตรียมยิงนะครับผมแล้วก็ เธอก็จะแบกนะครับผมตัวที่เป็น ชิ้นส่วนของเรือรบนะครับผมนี้ก็น่าจะเป็นนะครับนี่ก็จะมีเสาอากาศมีอะไรด้วยนะครับแก๊งนี้นะครับผม กลัวแรงแล้วกลัวหักเหลือเกินครับอีตัวชิ้นส่วนนี้นะครับผมถ้าใครมีนะครับผมก็ ระวังระวังตอนดูแลรักษานะครับ ก็เดี๋ยว ผมคงจะ เอาเธอพวกเธอใส่กล่องนะครับหรือว่าตั้งโชว์ก่อนนะครับผมเพราะรู้สึกว่า คอลเลคชันสาม ก็มาดูนะครับการ พอเธอสามคนอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยว ผมจะ ให้ดูตัวนี้ใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับผม สวยมากนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ
The sun is up,
อันนี้เพื่อนร่วมห้องนะครับ อันนี้เป็นนางเอกนะครับผม
Be as bright as the sun. Come, won't you come along?
ก็ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ใกล้ๆนะครับ
It's like luck is
ดูรายละเอียดกัน
Go and follow your heart.
ก็นี่ครับ มาดูใกล้ๆเลยนะครับผม
Something's telling me this time.
ตาเธอจะเป็นสีเขียวนะครับผม นะครับผม ลิ้นสีเหลืองนะครับผม
So much
ครับ
to give.
นี่
Something's telling
แล้วก็สะพายชิ้นส่วนของนะครับเรือรบนะครับผม ซึ่งนะครับในนั้นน่าจะมีกระสุนอยู่หรือเปล่านะครับ
All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms,
หางไม่หักไม่กลาบนะครับ
It don't matter if it rains.
อุ้ยนะครับ ใส่กระโปรงสั้นด้วยนะครับผม
Arms, boy. It's you and me on this beautiful day.
นี่นะครับ
And I'm smiling,
ก็
holding on to you tight.
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ก็ถ้าท่านไหนสนใจพวกโมเดลฟิกเกอร์นะครับผมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมเพราะบางตัวผมอาจจะยังไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยเนาะนะครับผมแต่ผมก็มีเพจนะครับผม ลิงก์ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับการรับชม